อ้าว อันนี้ลวกสะเดาไว้กินกับน้ำพริกปลาทูเด้อพี่น้อง กับยอดชะอม อันนี้คั่วพริก กับหัวหอมกระเทียม แล้วก็ใส่มะแข้งหน่อยหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ ภาคกลางเขาก็ฮ้องมะเขือพวงหั่นแหละ บ้านเฮาฮ้องมะแข้ง ย่างปลาทูเด้อพี่น้องเด้อย่างเอาบ่ทอด ทอดมันๆ เดี๋ยวก็สิโขลกพริกนี้ อันนี้น้ำต้มปลาร้า เดี๋ยวย่างปลาทูเสร็จก็สิเอามาโขลกกับอันนี้เด้อพี่น้องเด้อ เอาเด้อพี่น้องเด้อ ตำพริกแล้วเราเอาอันปลาทูลงตำ ปลาทูก็แกะก้างแล้วล่ะ ปลาทูลงตำ ตำบ่ต้องละเอียดปานใดดอก ยายน้องบ่ชอบละเอียด ชอบพอได้ย่ำ อ้าว แล้ว <coughs> เอาผักชีลงไป ผักชีลงไป น้ำปลาร้าที่ต้มไว้แล้วลงไป อ้าว ผงชูรสลงไปหน่อยนึง กับบ่น้อยเด้พี่น้อง หลายเติบ นี่แหละ เอาข้นๆ นี่แหละ มันยังแซ่บ เด้อ เดี๋ยวสิชิมให้เบิ่ง มีผักเด้มื้อนี้นะ ผักชะอมกับไอ้ผักกระเดาเก็บข้างบ้านนี่แหละ เอื้อยยายน้องเพิ่นปลูกไว้ เดี๋ยวมื้อหลังสิถ่ายให้เบิ่งอยู่ เด้อพี่น้องเด้อ ชิมก่อนเด้อ คันบ่เค็มสิใส่น้ำปลาเพิ่ม พอแล้ว พอแล้ว แซ่บๆ นัวๆ นะ ช่วยๆ แซ่บนัว แซ่บนัว แจ่วบ่ใส่น้ำปลาร้าหลายพี่น้องเอาข้นๆ คันหลายคนยังใส่น้ำปลาร้าหลาย อันนี้กินสองคนก็เอื้อยใส่น้ำน้อยข้นๆที่โลดพี่น้องเอ้ยปุ่น มาเด้อ มาเด้อกินข้าวแลงนำกันเด้อ สวัสดีค่ะ ยายน้องครัวหลังเขา ฝากกดติดตามช่องกด Subscribe เด้อค่ะเด้อเฒ่าแล้วอยากเฮ็ดกับข้าวอยากมี YouTube เป็นของตัวเอง ก็เลยให้หลานสมัครช่องให้ มื้อนี้คลิปแรกนะคะ แจ่วปลาทู แบบข้นๆ อันนี้สะเดา ยอดสะเดาอ่อน อันนี้ชะอม อันนี้ไข่ดาวกินเหลือมื้อเช้านี้ก็เลยมาเก็บกินต่อ มาเด้อค่ะเด้อกินข้าวนำกันหิวข้าว มื้อนี้นะ ฝากเป็นกำลังใจให้เด้อค่ะ เฒ่าแล้วอยากมี YouTube เห็นเขาเฮ็ดก็อยากเฮ็ดนำเขา อยากหาหยังเฮ็ดหยังแก้เหงาไป มาเด้อค่ะเด้อ อันดีบ่ดีก็ซอยติชมเมนไว้ข้างล่างเด้อค่ะเด้อ เมน แนะนำ ได้เลย บ่เว้าหยังกันมา อันดีดีบ่ดีติกันเข้ามาจะให้เฮ็ดแบบเดบอกยายน้องมาเด้อค่ะ อันนี้แจ่วปลาทูเด้อแจ่วปลาทูใส่มะแข้ง ย่อเฮาฮ้องมะแข้งแต่ว่า คนภาคกลางเขาฮ้องมะเขือพวง เดี๋ยวน้องชอบเนี่ยไอ้ สะเดาอ่อน ลวกยอดสะเดาอ่อน ก็สิมีเสียงรถแล่นนะเด้อพี่น้องเด้อ บ้านยายน้องอยู่ติดถนน ก็สิเสียงรถแด เป็นธรรมดาละ ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากเป็นกำลังใจให้ผู้เฒ่าเด้อค่ะ แซ่บดียอดสะเดาอ่อนลวก กินแจ่ว โอ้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 แมงวันแมงวัน ยายน้องก็อยู่ก็เอื้อยเอื้อยเพิ่นบ่เข้ากล้องนำเพิ่นอยากอาย เอาไว้ให้เพิ่นสินๆก่อนเด้อพี่น้อง สิเอาเพิ่นเข้ากล้องนำ เพิ่นอยากอายก็เลยกินก่อนเพิ่น อันนี้ไข่ดาวกินกับน้ำพริก <coughs> นรกเมื่อเช้านี้อันนี้นะ เว้าผิดเว้าถูกก็ขออภัยเด้อพี่น้องเด้อตั้งกล้องอย่างบ่ดีก็ <coughs> ขออภัยเด้อ <coughs> ค่อยๆศึกษาเฮ็ดไปเรื่อยๆยายน้องก็เฮ็ดบ่เป็นหรอกถามลูกถามหลานแถวนี้แหละเขาเฮ็ดให้ ก็เลยลองเฮ็ด ยอดชะอม ยายน้องกินข้าวเก่งเด้พี่น้องเอ้ย กินข้าวหลาย อ้วนตะปุตะปะ แซ่บคักพี่น้องเอ้ยยอดสะเดาอ่อน กับยอดชะอม <coughs> เผ็ดพี่น้องบัดนี้นะ ส่ำนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ <coughs> ยายน้องก็ยังไม่อิ่มหรอกเดี๋ยวที่กินต่อ ขอบคุณค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ ช่องยายน้องครัวหลังเขาด้วยนะคะ มีคำติชมแนะนำก็เม้นได้นะคะ เว้าผิดเว้าถูกก็ขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ ฝากกดติดตามค่ะ ขอบคุณค่ะ เจอกันคลิปหน้าจ้า บ๊ายบาย